โอ้โหอยู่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  ใส่ไงใส่ไง นี่ของพานออดครับผม สี่ตัวมีตัวงาม หนึ่งรุ่นนี้เนาะมาขึ้นเนาะ พี่ตะมันยามอยู่เนาะ
ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ได้เบ็ดออกมาใส่ครับเหยื่อเขียด เบ็ด60หลังครับผม น้อง หมายกับหมายตรงหน้าเฮาเขาครับ มีเลิกงานตะเวนครับได้เขียดไตมาขึ้นครับผม ไป เดี๋ยวเบิ่งหมายกันครับผมครับ ไปครับพี่น้องเบิ่งหมายกันครับ คุณครับพานออดครับ ใส่คนละฟังครับ ไปพี่น้องใส่เบ็ดกันครับ หลังแรกครับพี่น้องมากมากครับ พานออดว่าป่าติดได้ยังว่าเบิ่งครับ นี่ ตัวงามๆนะครับนี่ พี่น้อง ใส่สวยครับแถมแรกแหกหมานครับผม ไปปวดกันครับ โอ้หมานหมาน ใส่เบ็ด 40 กว่าหลังครับพี่น้อง ย่างไกลขนาดเลยครับ มื้อนี้มากับพรานออดด้วยครับผม พรานออดนั่งเซาเมียอยู่เถียงพุ้น พรานออดจะเข้าบ้านไปเอาไฟอยู่ครับ เอา ใส่เหยื่อไปที่เก่าครับ ไปครับผม ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดกันครับผม รอบแรกครับพี่น้อง น้ำก็ลงครับ น้ำในนาเขาเจ้าก็ปล่อยน้ำออกครับผม นี่หลังนี้เมื่อกี้มีตัวไปแล้ว ยังกินอีหมูครับผม นี่ เขียดตายครับ นี่เหมือนเดิมครับผม ไป เดี๋ยวไปดูกันครับผม หลังนี้ อันนี้มีอาการครับเมื่อกี้ครับ นั่นครับพี่น้อง เอาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้วครับ แต้มที่สอง เอาปลาค่อครับ โอ้ ตัวงามๆ อยู่ครับผม นี่ เอา พอได้กินแล้วครับ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม หลังเมื่อกี้ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ เอาวะ คือบ่ดิ้น อึ๊บ เอา มีตัวครับ มีตัว ใส่สวยครับพี่น้อง เอาขึ้นมา ป๊าด มาแล้วครับ โอ้ย เต็มกำมือเลยครับ นี่ เอา แต้มที่สามแล้วครับผม โอ้ ติดรอกตอเลยครับ เต็มลูกตาเลยครับ เอา ปลดก่อนครับผม เอามาแล้ว เหยื่อเขียดครับผม ใส่สวยๆ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้บ่ติดครับพี่น้อง เขียดอยู่คือเก่าครับผม ย่างมา ยามมาสองสามหลัง เขียดขึ้นกอเขาครับ เบื้องหลังนี้ครับ อีหยังคือเป็นจังซี่ อึ๊บ เอา มีตัวครับพี่น้อง มีตัว เอา อีกแล้วครับ ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้ ไซส์เดียวกันเลยครับพี่น้อง แต่ตัวเมื่อกี้ไซส์ใหญ่ครับ เอาหมดครับผม โอเคครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ถือว่าหมานเลยครับพี่น้อง สามแต้ม สี่แต้มแล้วครับ นี่ครับ เขียดมันขึ้นเทิงกอข้าวครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ เขียดอยู่เหมือนเดิม หลังนี้เป็นจั่งใด เขียดอยู่คือเก่า คันเบ็ดเสียไปไสครับ อยู่บ่ล่ะครับพุ้นนะ ปลายคันเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ หลุดครับผม ไปใส่เหยื่อก่อนครับ หลังนี้คันเบ็ดคือเป็นจั่งซี้ สิอยู่บ่ล่ะครับ หมูบลง หลุดครับพี่น้องเลย จักอิหยังกินหมู่ครับนี่ เสียกจนลิ้วครับ ไปครับ ปลด หลังเมื่อกี้ขาดครับพี่น้อง บ่แม่นหลุดครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เอา หลังนี้มีตัวอีกแล้วครับ ปลาอีหยัง ไปละ เอาขึ้นมา โอ้ ไซส์เดียวกันนะครับพี่น้อง กลืนอีก ตัวนี้ หลังนั้นบ่กินครับผม ไปปลดก่อนครับ กลืนลงท้องคุณนะ ปลดก่อนครับ นี่ในห้องกับใส่นะครับพี่น้อง น้ำลงครับผม เบื้องหลังนี่ครับ โอ้ย คุณคันเบ็ด ยังอยู่ตัวอยู่ปะ ยังกินซี่ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง หลุดครับ ปลาไหลจังซี่ครับผม ไปใส่เหยื่อไปครับผม หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง โอ้ย นี่ โอ้ ปลาอิหยัง ปลากดครับพี่น้อง มีหนวด มีหนวด ปลากด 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 โอ้ย ตัวงามครับ นี่ โอ้โห เอามานะครับ แต้มที่ 5 แต้มที่ 6 แล้วครับผม ยามรอบหัวค่ำครับ รอบแรกเลยครับนี่ มาแล้วครับมื้อนี้ครับผม ปลากดไซส์งามๆ เลยครับ ไปปลดปลาก่อนครับผม เอาอีกแล้วครับผม คุณ ปลายคันเบ็ดจุ่มอยู่ในน้ำครับ ตัวสียังบ่ โอ้ย สงสัยจะหลุด อุ้ย อุ้ย มีตัว มีตัว นั่น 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 โอ้ นึกว่าหลุด เห็นนิ่งๆ ครับ เอาขึ้นมาก่อน เอาละ โอ้ ตัวงามครับผม นี่ มีแต้มแล้วครับผม เอาละ หมานแล้วมื้อนี้ครับผม เอ้ย ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ใส่ไว้ในห้องครับ โอ้ เอียลอย ลำไหมครับ ใช่ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง รอบนี้ได้หกตัวครับผม ปลาค่อห้า ปลากดหนึ่งครับ ไป เซาเมก่อนครับ ไต่เขียดก่อนครับ อึ๊บ เอาอีกแล้วพี่น้องครับ กำลังว่าสิออกไปหาไต่เขียดครับ หลังแรกครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับผม ติดรถเครื่องไว้ครับ โอ้ หมานครับ ปลดก่อนครับ นี่ ไป ว่าจะไปไต่เขียดกันครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบ็ดนำกันอีกรอบนึงครับผม รอบที่สองครับผม เมื่อกี้ไปไต่เขียดมาก็ย่างไปเบิ่งหลังแรกได้ตัวหนึ่งครับ อันนี้เขียด เห็นไหมครับ ไปซ้ำ น้ำก็ลงเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครับผม ไปไต่เขียด มื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับ เบิ่งรอบนี้กับรอบดึกอีกรอบหนึ่งครับ มื้อนี้เข้าบ้านนอน ครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ หลังแรกครับพี่น้อง หลังนี้หมานไปสองแต้มแล้วนะครับ หลังนี้ โอ้ มันขึ้นกอเขาครับ เดี๋ยวขอปรับเขียดก่อนครับ ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วพี่น้อง เงียบเลยครับ มาหลังนี้มีอาการครับผม เบิ่งไซส์เป็นไซส์ใด อุ๊บ เอา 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 มา โอ้ ไซส์เดียวกันเลยครับ ปลาชุดนี้ เอา ถือว่ามีแต้มแล้วครับ รอบนี้ครับผม ขออนุญาตปลดครับ จะหลุดแล้วครับนี่ หน่อยเดียว เอาอีกแล้วครับ หลังนี้ คันเบ็ดมีอาการครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับพี่น้อง คันเบ็ดหลังนี้มีอาการครับผม คันเบ็ดเปียกๆอยู่ครับ นั่น ปลาหยัง ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้ ใส่สวยๆครับ ใส่สวยๆ กลืนครับพี่น้อง กลืนอีกแล้ว เนี่ย หลังนี้เอาอีกแล้วครับผมพี่น้อง คันเบ็ดขึ้นสิ หลุดหรือเปล่า เอ้า อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ครับ โอ้ โอ้ โตขึ้นมาครับ โอ้ย ตัวงามเลยครับ เอา นี่ หมานหมาน หลังข้างหน้าเอาอีกแล้วครับพี่น้อง น้ำตื้นๆครับ นี่ นี่ นั่น ได้ละ ได้ละ เย็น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  ขึ้นมา เรียบร้อยครับ โอ้ย นี่ หมานครับมื้อนี้ครับ เอา จามสอดแจ้งดี ขออนุญาตปลดกันครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ เอา รอบนี้ก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับ สี่แต้มครับผม พรานออดนอนถ่าอยู่เถียงแล้วครับ ไป เซาเมียกันครับ ยามเบ็ดได้บ่ เฮ้ย
พรานออดไปยามเบ็ดมาครับ กด <coughs> ปลาหยังก็ปลาไหล ไหลไง แกะยากแท้ แกะดู ปาดโธ่ ผูใหญ่เลยวะ โอ้ ใส่ตุ่มเนาะ
ยามเบ็ดอีกรอบนึงครับพี่น้อง นี่ไปแล้วพรานออด ลุ้นนำกันครับผม คนก็ใส่เบ็ดหลายครับ พุ่นใส่อยู่นำฮ่อง เพิ่นเอาเหยื่อขี้เดียนใส่ครับ ถ้าเพิ่นก็ใส่ตุ่ม น้ำแห้งลงเลยครับตอนนี้ ผมจะปรับเกียร์ลงครับ เพราะว่าเพิ่นเอาน้ำออก
ไปครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันครับผม หลังสุดท้ายเลยครับพี่น้องรอบนี้ ครับ เบ็ด เอ้า หลุดเสย โอ้ตัวบักง่าย ไปครับกลับบ้านนอนครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่น้องออกมาหายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับผม โอ้น้ำในให้หน้าแห้งเลยขนาดฝนตกแล้วครับพี่น้องขึ้น ตกหนักพร้อมพุ่นนะพานออด นี่ก็เวลาตี 5:30ครับผม ไปขอยาเบ็ดก่อนครับ สิมีโตให้พี่น้องรับชมบ่ หลังแรกเขียดอยู่เหมือนเดิมครับ เงียรอนครับผม ไปครับลุ้นน้ำกันครับโอ้ตีนฟ้าเปิดละ หลังข้างในมีอาการครับพี่น้อง ยังกิน เอามีแต้มครับมีแต้มครับ เอามา อ๋อ ข้างนี้มีอาการครับพี่น้อง มา โอ้ยขึ้นมา ปลาตัวมีแต่ไส้เดียวกันครับสงสัยเป็นปลาคอกเดียวกันครับผมนี่ ไป นี่ครับ เอาสองแต้มแล้วครับเช้านี้ แยงแล้วครับว่า ไปครับ หลังนี้เป็นยังไงครับผม อึ๊บ มีแต้มครับ ตายครับพี่น้อง ปูกัดหางครับ เอาแต้มที่สามแล้วครับผม ขออนุญาตปลดครับ อยู่หลังนี้ครับพี่น้องคันเบ็ด ที่อยู่บ่สำนั่นแหละ โอ้โหอยู่ ใส่ไงใส่ไง ใส่ไง เอาแล้วครับ แต้มที่สี่ คุณพานอด นี่ ปลา พานออดมาแล้วครับ นี่ของพานออดครับผม สี่ตัวมีตัวงาม หนึ่งรุ่นนี้เนาะมาขึ้นเนาะ พี่แต่มันยามอยู่เนาะ ไปครับยามต่อครับพานออดเสร็จแล้ว ฟ้ากับห้องครับผม